เกรซ อภิญญ์พิชชา สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะมาทำเป็น Night Routine ฉบับปัจจุบันนี้กันนะคะ เพราะว่ามันมีตอนนึงที่เราเคยทำ Night Routine ไปแล้วเนาะซึ่งมันก็ค่อนข้างจะสักพักหนึ่งแล้วเนาะเราก็เลยจะมาทำใหม่กันอีกครั้งนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 2 ทุ่มนะคะ ซึ่งเป็นเวลาที่เราเพิ่งจะขึ้นห้องจริงๆ ก็ขึ้นมาสักพักหนึ่งแล้วแต่ว่า นั่งเล่นอยู่นะคะ ก็เดี๋ยวเราก็จะไป จัดการอะไรต่างๆ ก่อนที่เราจะนอนนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าเราทำอะไรกันบ้างนะคะ ก็คือทุกคนตอนนี้ก็คือหน้าและหัวก็คือมันมากนะคะทุกคนก็คือเดี๋ยวเราก็จะไปเช็ดหน้ากันก่อนนะคะ โอเคทุกคนเราไปเก็บผมมาแล้วนะคะ ก็อย่างต่อไปเราก็จะมา ล้างหน้ากันค่ะทุกคนเพราะว่าหน้ามันไม่ไหวนะคะตอนนี้ใช่แล้วก็ผมมันไม่ไหววันนี้เดี๋ยวเราต้องสระผมเขาเอียงอีกแล้วขยันเอียงจังเลย ไปล้างหน้ากันเถอะไปค่ะล้างหน้ากันก็คือหลายๆคนจะบอกว่าถามว่าเราใช้ยาล้างหน้าอะไรเยอะมากนะคะ ก็ ใช้นี้ค่ะของ Perfect Whip นะคะ เป็นสูตร acne เพราะว่าเราเป็นคนที่สิวขึ้นนะตอนนี้มันมีอยู่เม็ดหนึ่งที่เหลือเป็นรอยหมดนะคือ รำคาญมากค่ะ มาล้างหน้าเถอะไม่ต้องเขาเอียงอีกแล้วอ่ะ กว่าจะทะเลาะกับกล้องจบ มา ล้างหน้าค่ะ คือเนี่ยจะบอกว่ามันเข้าตาแล้วมันแสบมากนะแล้วซึ่งก็คือล้างหน้าก็คือแบบล้างดีๆก็มันก็ไม่เข้าตาหรอกแต่ว่าไม่รู้ทำไมเข้าตาทุกรอบค่ะแสบ คนดูแก้มไม่ขึ้น ลื่น นุ่มอะ เหมือนผีเลย ล้างค่ะพอแล้ว ตอนนี้มันไม่เข้าตานะคะแต่ว่ามันเข้าปากค่ะ เริ่มเข้าแล้ว เข้าไปแล้ว อันนี้ก็คือเปียกผมหมดเลยสุดยอดมากแล้วก็คือเสื้อก็คือเปียกด้วยนะจ๊ะ ใช่แล้วก็ อันนี้คือเราเพิ่งได้มาลอง2 วันก็คือ ดีค่ะของ Relaxin นะคะไปตามได้อันนี้คือแบบดีมากอันนี้เป็นเหมือน ล้างหน้าแบบ step ที่2นะคะ แต่ว่ามันไม่ได้แบบเช็ดเครื่องสำอางหรือว่าล้างเครื่องสำอางออกนะคะ ถูวนไปเลยจ้า คือที่เราพูดเสียงเบาอ่ะ เพราะว่าแบบ ห้องน้ำก็คือมันต่อกับบันไดข้างล่างนะคะ เสียงมันก็เลยจะลงไปข้างล่าง ซึ่งกลัวน้องนอนอยู่ เราก็เลยแบบพูดเสียงเบาๆนิดนึง แต่ว่าที่มันดังเพราะว่าเสียงมันก้องนะคะทุกคนข้างล่าง โอเค เดี๋ยวเราไปอาบน้ำกันนะคะทุกคน ก็คือเดี๋ยวออกมาเจอกันตอนอาบน้ำเสร็จเลยละกัน เพราะว่าคงไม่ถ่ายตอนอาบน้ำให้ดูเนาะ ก็เดี๋ยวเจอกันค่ะทุกคน ขอไปอาบน้ำแป๊บนึง ทุกคนก็คือเวลาอาบน้ำเราจะชอบแบบเปิดคอนเสิร์ตในห้องน้ำอะค่ะ ก็คือเราก็จะเอา iPad เข้าไปด้วยทุกครั้งนะคะ แล้วก็เปิดเพลง ใช่ ทุกคนตอนนี้หัวมันกระดกค่ะ แต่ว่าก็คือข้างหลังมันก็ยังไม่แห้งอ่ะ ดูดิ แต่ว่าเราขี้เกียจเป่าต่อค่ะ แล้วก็ข้างหลังก็เดี๋ยวปล่อยให้มันแห้งเองตามธรรมชาตินะคะทุกคน ก็เดี๋ยวเราก็จะไปแต่งตัวแล้วก็ทำการบ้านแล้วก็ไปทัวร์ของเรากันค่ะ ก็คือแบบ เอ๊ะ ลืมทาครีม สุดยอดค่ะทุกคน ลืมทาครีม ก็เดี๋ยวเรามาทาครีมก่อนดีกว่าค่ะทุกคน แต่ว่า เดี๋ยวนะ ตอนนี้คือสติไม่อยู่กับตัวค่ะ มาทาครีมค่ะ โทนเนอร์ค่ะทุกคน อันนี้เราขอไม่พูดถึงสกินแคร์เยอะ เพราะว่าเดี๋ยวไม่มีอะไรพูดในคลิปสกินแคร์จริงๆของเรานะคะ ก็ไปตามกันได้ ตอนนี้ก็ไปค่ะ เช็ดโทนเนอร์นะคะ ซึ่งมันควรที่จะเช็ดหลังอาบน้ำเลยแต่ว่าแบบไม่เป็นไร เราก็คือลืมไปเลย คิดดูเมื่อกี้ลืมว่าเราต้องทาครีมก่อนไปแล้ว ทุกคนเวลาเราเช็ดนะ ก็คือดูดิหน้าแดง ซึ่งในกล้องมันไม่ค่อยเห็น แต่ว่าถ้าของจริงก็คือแบบแดงแปดค่ะ ก็คือเพราะว่าเป็นคนที่หน้าแดงง่ายมากนะคะทุกคน เรียบร้อย โทนเนอร์เสร็จไปหนึ่งค่ะ แล้วเราก็จะมาต่อกันด้วยน้ำตบนะคะ ขวดสีเขียวอ่อยเลย แรงไป แรงมากงงกับตัวเองค่ะ ทาครีมกันอย่างว่องไวนะคะ นี่ก็ คือเราใช้น้ำตบ2ตัวค่ะทุกคน ก็คือมันก็คือดีทั้งคู่นะคะ เราก็จะมาต่อกันด้วยเซรั่มเลยนะคะ เกลียดความดัดจริตพูดของตัวเองมากเลย ขี้เกียจทาครีมค่ะทุกคน แต่ก็ ทาไปเถอะ ดีกว่าสิวขึ้น คือในกล้องมันดูแบบ เกลียดหน้ามากก็ทาครีมกันอย่างว่องไวแบบว่องไวทีเดียวเชียวนะคะนะคะทาไปต่อนะจ๊ะมีทาหน้าผากเพราะว่าสิวขึ้นหน้าผาก <sighs> หงุดหงิดสิวตัวเอง เดี๋ยวทาอะไรนะลืมแล้วค่ะล่าสุด ขี้เกียจทำการบ้านนะทุกคน ขี้เกียจแบบขี้เกียจอะใครการบ้านเยอะนะคะพิมพ์มาระบายใต้คอมเมนต์ได้เพราะว่าไม่ไหวกับการบ้านเหมือนกันค่ะ ทุกคนจะบอกว่าขอเปลี่ยนเรื่องอีกนะก็คือทุกคนตาไม่เท่ากันวันนี้แบบ ใช่ตาไม่เท่ากันนะคะแบบข้างนึงตีข้างนึงสองชั้นอะเอายังไงคะสรุปตาคือมันเป็นตั้งแต่เช้าแล้วนะคะก็ <sighs> ลืมแล้วว่าต้องทาเลยล่าสุดทายาหมอนะคะสุดยอดขี้เกียจแบบสุดสุดสุดแบบสุดค่ะตอนเนี้ย คือเนี่ยทุกคนดูแก้มที่มันเห็นเป็นอย่างเงี้ยมันไม่ใช่สิวนะแต่ว่าแบบมันเป็นอะไรก็ไม่รู้เวลาทาครีมจะแดงๆอย่างงี้ด้วยนะเพราะว่าเราทาแรงหรือเปล่า <sighs> อย่างสุดท้ายละ เสร็จสักทีเสร็จเถอะขอร้อง เสร็จแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปใส่ชุดนอนแล้วก็ไปทำอย่างต่อไปกันค่ะไป <sighs> ทุกคนตอนนี้เราก็คือใส่ชุดนอนแล้วนะคะนี่เป็นลายหมีทุกคนแบบน่ารักสุดๆมากคืออันนี้มาซื้อมาใส่คู่กับมาม่านะคะแต่ก็ไม่เคยใส่ตรงกันสักวันเลยแต่ว่าคือเราอยากให้ดูกางเกงค่ะทุกคนดูเอวซึ่งมันแบบอะเท่าหน้าเราแต่ว่าอินดีที่มันเป็นยางยืดค่ะ คือเอวมันแบบเทียบกับมือ ก็คือมือหนึ่งสุดยอดมากค่ะทุกคนก็เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าทำการบ้านนะคะมันจะเป็นยังไงเซ็ง เฮ้อเฮ้อเฮ้อทำการบ้านซึ่งตอนนี้เราก็ไม่มีสติแล้วว่าการบ้านของเรานั้นคืออะไรไปเปิดหาแป๊บนึงค่ะทุกคน เบื่อไม่ไหวแล้วทุกคนแต่ว่าวันนี้เดี๋ยวเราจะเราต้องทำงานภาษาไทยค่ะเพราะว่ามันส่งพรุ่งนี้นะคะเราก็จะไปโทรหาเพื่อนค่ะเพราะว่าเราก็จะมานั่งทำกับเพื่อนนะคะเพราะถ้าสมมติเราทำคนเดียวอย่างเงี้ยคือทุกคนเข้าใจป่ะว่าแบบอะคือถ้าสมมติว่าเราทำคนเดียวอ่ะมันก็เหมือนแบบทุกคนพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยจะอาจจะคิดว่าแบบมันได้สมาธิกว่าแต่จริงๆมันไม่ใช่ค่ะทุกคนมันจะทำให้เราเบื่อง่วงนอนค่ะเราก็เลยต้องโทรหาเพื่อนนะคะแล้วก็ลากเพื่อนมานั่งทำงานด้วยซึ่งอันนี้จะเป็นช้อยที่ดีกว่าเพราะว่าเพื่อนมันก็ต้องทำงานกันแล้วก็ไม่เบื่อด้วยค่ะแล้วก็มีคนช่วยงานทำเพราะว่ามันก็คืองานเดียวกันไปค่ะไปโทรหาเพื่อนก่อนนะคะทุกคน มาเราจะมาทำการบ้านกันนะคะแล้วตอนนี้เราก็ไปลากเพื่อนมาทำเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน จริงเหรอ ทำไมทำตัวอย่างเงี้ยไม่เป็นไรมาอยู่เป็นเพื่อนกันนี่เกรซกับกรีนนะคะเข้าไปดูชัดๆเลยจ้า <laughs> ก็ทำงานกันค่ะ ใช่ ไม่อยากทำงาน ต้องทำมันเนาะ ไป เริ่ม แล้วงานเราอยู่ไหนล่ะ นั่นแหละประเด็น ก็เดี๋ยวขอตัวไปทำก่อนนะคะ เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวมาเจอกันว่าเราจะทำอะไรต่อ โอเคทุกคนตอนนี้เราย้ายมาทำงานที่เตียงแล้ว เพราะว่าเก้าอี้นั่งทำไม่มีสมาธินะเราก็จะมาทำใบงานไทยค่ะ ซึ่งมันเลทแล้ว เพราะว่าเพิ่งเห็นว่ามันส่งตอน5 โมงเยี่ยมยอดไม่เป็นไรส่งดีกว่าไม่ส่ง <laughs> โอเคทุกคนตอนนี้ก็คือปั่นงานเสร็จแล้วเป็นเวลา5 ทุ่มค่ะทุกคน ใช่แล้วตอนนี้เราก็เลย เข้า Clubhouse นะคะ มาฟังเขาเถียงกันนะคะ ก็คือรุ่นพี่โรงเรียนเราเนี่ยเขาเถียงกันอยู่ ก็คือไม่ได้มีอะไรมากนะคะ ตอนกลางคืนก็จะประมาณนี้ทำการบ้านเล่น Clubhouse โอเค นั่งปัด IG TikTok ต่างๆ อะไรอย่างงี้นะคะ ก็เดี๋ยวน่าจะอีกแป๊บนึงเดี๋ยวถ่ายอีกนิดนึงแล้วก็น่าจะนอนแล้วนะคะ น่าจะนอนตอนเที่ยงคืน ใช่ แต่ตอนนี้เรายังมีปัญหากับตาอยู่นะคะ เพราะว่า <gasps> มันไม่เท่ากันทุกคนไม่เท่ากันอะก็เดี๋ยวขอไปคุยเล่นใน Clubhouse แป๊บนึงแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปนอนกันนะคะ ไป ทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลา 5:50 นะคะ ก็คือการบ้านเสร็จแล้ว ทุกอย่างเรียบร้อย ก็ถึงเวลาที่เราจะนอนได้แล้วนะคะ ใช่ ทุกคนดูตาแล้วตอนนี้ดิแบบเยิ้มไม่ไหวแล้ว ก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย ฝันดีนะคะทุกคน คืนนี้หลับฝันดีนะจ๊ะ จุ๊บๆ ไปนอนแล้ว บ๊ายบาย